สวัสดีชาว BumpUpTV ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับการรีวิวมือถือน้องใหม่สำหรับช่องของเรานะครับแล้วก็ผมยังไม่เคยรีวิวมือถือแบรนด์นี้มาก่อนครับนี่คือ itel นะครับรุ่นของเขาก็เป็นตัว Vision 3 นั่นเองครับ itel vision3 นะครับหนึ่งในมือถือจากตระกูล Vision 3 Series นะครับ itel เนี่ยเป็นแบรนด์มือถือจากที่ไหนครับคุณผู้ชมครับผมพยายามค้นหาคำตอบอยู่ แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับเห็นว่ามีเว็บไซต์ของ itel แล้วก็มีสินค้ามากมายของ itel ในเว็บไซต์ของอินเดียครับไม่ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนนะครับตัวทีวีตัว gadget นะครับเรียกว่าเป็น itel Family เลยนะฮะมีขายกันเป็นแบบออนไลน์ที่ประเทศอินเดียนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นตัว Vision 3 Series เนี่ยนะครับเลือกที่จะเปิดตัวในอาเซียนนะครับที่อินโดนีเซียเป็นที่แรกๆนะครับแล้วก็เปิดราคามาอย่างตัวเริ่มต้น Vision 3 เนี่ยนะครับอยู่ที่ 3,190 บาทครับอยู่ในเมืองไทยผมเห็นมีโปรโมทในเพจต่างๆนะครับก็ค่อยๆเริ่มทำตลาดอยู่ในราคามือถือประหยัดประหยัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมบอกว่าตัว Vision 3 เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตัว Vision 3 Plus อะ Vision 3 Plus มันจอใหญ่กว่า แล้วก็แบตเตอรี่เป็น 6,000 มิลลิแอมนะครับราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหลักร้อยเนาะคือถ้าเป็นตัว Vision 3 มันจะได้แรม2 ROM 32 ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นตัว Vision 3 Series Plus เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัว ROM 64 ซึ่งผมก็แนะนำนะถ้าเกิดว่าเพิ่มอีกหลักร้อย อยากให้ไปเล่นตัวนั้นนะครับแต่สำหรับตัวนี้เองเนี่ยผมก็ลองเล่นมาสักประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับก็หลักๆเลยนะคุณแกะกล่องมานะครับคุณจะเห็น สิ่งที่แตกต่างนะครับกับแบรนด์อื่นๆนะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ย 3,190 บาทนะครับแต่ว่าเขาให้นะครับนี่หูฟังเขาให้หูฟังนะครับมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกล่องเขาเนี่ยถือว่ามีอุปกรณ์ครบเลยทีเดียวอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็เป็นแบบ 18 วัตต์นะครับโอเคสีที่ถูกส่งมาให้ผมนะครับก็คือสี Multi Color Green นั่นเองเป็นสีเขียวนะครับที่ไล่จากด้านที่มีกล้องเนี่ยเป็นเขียวเข้มนะครับแล้วก็ไล่เป็นแบบ two-tone ไปเป็นสีขาวแบบขาวออกแบบว่าเขียวอ่อนๆแบบนี้นะก็สวยงามดีครับถ้าเกิดว่าเราดูที่กล้องเราจะเห็นมันเหมือนมีประกายแสงเป็นเส้นๆนะฮะออกมานะครับดีไซน์มาสวยงามมากแล้วก็ตัวนี้ดีไซน์ด้านข้างแบบ 2.5D นะครับจับถนัดกระชับมือมีความโค้งมนด้วยครับกล้องหลังนะครับเหมือนจะมี 3 ตัวแต่จริงๆแล้วนี่นะครับมีมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันเป็น Dual AI Camera โดยกล้องหลังตัวหลักของเขามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ ในขณะที่กล้องหน้าของเขานะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยนะครับ หน้าจอดีไซน์มาเป็นแบบ water drop นะครับ หรือว่าหยดน้ำนั่นเอง กล้องหน้าตัวนี้ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็หน้าจอของเขาถือว่าใหญ่ทีเดียวครับ 6.6 นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอเป็น HD Plus ชนิดของหน้าจอเป็น IPS LCD นั่นเองครับ ตัวนี้พอร์ตต่างๆของตัวเครื่องด้านล่างนะครับ มีลำโพงมาให้ 1 ตัวนะครับ ช่องสำหรับเสียบหูฟัง 3.5 มีมาให้นะครับ แต่ว่าพอร์ตตัวนี้ยังไม่ได้เป็น Type C นะครับ ยังเป็นตัว USB ตัวเก่าอยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้กับตัวอะแดปเตอร์เท่านั้นเนาะเสียดายนิดนึงถ้าเป็นแบบ Type C มาให้เลยเนี่ย มันจะไปได้เร็วขึ้นสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับจะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่อง ตัวนี้รองรับนะครับทั้งสแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็รองรับการสแกนใบหน้าด้วยนั่นเองครับ ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาสวยงามดีนะครับสำหรับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยถือว่าเบานะครับใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จับถนัดกระชับมือครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการใช้งานของตัวเครื่องบ้างนะครับ ตัวนี้สเปคลึกๆของเขาเนี่ย CPU ของเขานะครับทำงานทั้งหมด 8 หัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ให้ตัว ROM เนี่ยนะครับมาอยู่ที่ 32 กิกสำหรับราคาเริ่มต้นนะ RAM 2 นะครับ ตัวที่เป็นตัว ROM 32 กิกตัวนี้เนี่ยถามว่ามันจะมีพื้นที่ให้เราเหลือใช้งาน ประมาณหนึ่งไหมก็จะประมาณหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Android เวอร์ชัน11 ที่เป็น Gold Edition นะคือตัว System หรือระบบของเขาเนี่ยมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราลงโปรแกรมพื้นฐาน ผมเลือกที่จะลงเป็นตัวที่เป็น Lite ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับมีลง ROV ไป ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกประมาณเกือบๆ 20 กิกนะครับใช้ในการที่เราจะถ่ายรูปต่างๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้านข้างเราสามารถที่จะใส่ micro SD card ซึ่งแยกอิสระต่อซิมเข้าไปได้นี่นะครับประมาณ 128 กิกก็แนะนำว่าให้เกิด เราชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอารูปที่เราถ่ายเนี่ยใส่ไว้ในตัว Memory Card ได้แค่นี้จบนะฮะสามารถที่ใช้งานได้ ข้อดีของตัวนี้นอกจากตัวที่เป็นตัว Gold Edition พื้นที่มันน้อยแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นมือถือที่ประหยัดพลังงานมาก ๆ ทีเดียวครับ ผมสามารถที่จะใส่ซิมแล้วก็ standby โทรเข้าโทรออก แล้วก็ใช้งานโซเชียลบ้างเนี่ยนะครับอยู่ได้เกิน 1 วันประมาณวันที่2เนี่ยนะครับอยู่ยาวๆจริงๆสำหรับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมตัวนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่ผมได้ลองเล่นนะครับสำหรับ itel เป็นครั้งแรกของผมนะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะลื่นไหลดีนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยผมว่าไม่ติดขัดไม่มี hang ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ ผมว่าดีกว่าตัวที่แบบเลือกที่จะไม่ใช้ Gold Edition ซะอีกนะเพราะว่าเลือกเป็นตัว Gold Edition แล้วเนี่ยผมว่ามันมีพื้นที่เหลือเยอะ แล้วก็การทำงานเนี่ยมันไหลลื่นนะครับ คุณภาพของตัวเครื่องโดยรวมถือว่าใช้ได้จริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมคือในส่วนของเกมเนี่ยนะครับต้องบอกนิดนึงก่อนว่าผมลง ROV ไป แล้วก็ลงเกมตัวที่เป็น 1945 ที่เป็นเกมเครื่องบินไป คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย <coughs> เนื่องจากว่า CPU ของเขาเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมหนักๆแน่นอน คือเน้นในเรื่องของการใช้งานแบบยาวๆซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมหนักๆไม่แนะนำเลยสำหรับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเกมแบบเล่นๆทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ เดี๋ยวผมจะลอง ROV ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัว itel vision3 ตัวนี้ครับ
มาทดสอบ ROV กันบ้างนะครับ ปรับทุกอย่างสุดครับ ตัวนี้ก็สามารถทำ frame rate ได้สูงสุดที่ 60 frame rate per second นะครับ ผมลืมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยรองรับ Wi-Fi เฉพาะ 2.4 เท่านั้นนะครับ ในส่วนของเกมนะครับก็ถือว่าทำได้ดีฮะ ROV อาจจะมีสะดุดอยู่บ้างเล็กน้อยครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงๆ อันนี้ไม่เหมาะจริงๆนะครับ ไม่แนะนำเลยครับ เอาเป็นเกมง่ายๆ ROV เนี่ยถือว่าเล่นได้แบบสบายๆแบบนี้เสียงกระหึ่มดีครับ หน้าจอคมชัดสวยใช้ได้เลยทีเดียวครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของกล้องกันบ้างครับ กล้องนะครับในฟังก์ชันการถ่ายรูปต่างๆนะก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็หลักๆที่ผมชอบนะ ผมก็คิดว่ากล้องหน้าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความละมุนนะฮะในเรื่องของ skin tone ที่ถือว่าดีนะฮะแต่ว่า ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยอาจจะต้องอาศัยแสงสักนิดหนึ่งถ้ามีแสงน้อยเนี่ยภาพมันอาจจะไม่เคลียร์ได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างภาพให้ดูนะครับจาก itel vision3 ครับไปดูกันเลยครับ
มาดูตัวอย่างภาพกันนะครับที่ landscape แบบที่มีแสงที่เรียกว่าโพเพแล้วนะ คือก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแสงน้อยเนี่ยภาพมันจะมัวสักนิดหนึ่งครับ นี่ผมมาถ่ายรูปที่มีแสงประมาณหนึ่งใกล้ๆเย็นแล้วฮะ นี่ครับเซลฟี่ที่ผมบอกเลยว่า skin tone ดีครับ แล้วก็นี่คือกล้องหลังแบบหน้าชัดหลังเบลอฮะทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ สวยงามครับ กลับมาที่วิวกันบ้างนะฮะนี่นะครับความคมชัดของภาพนะครับ แล้วก็นี่แสงเริ่มน้อยแล้วครับ ผมถ่ายอาหารมามันจะไม่ค่อยเคลียร์สักนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้อยากได้แสงเยอะๆแล้วกัน
โอเคครับ มาถึงบทสรุปของตัว itel vision3 ตัวนี้ RAM 2 ROM 32 นะครับ กับตัวที่เป็น Android 11 Gold Edition นะ ถ้าพูดถึงตัวนี้เนี่ยไม่เปรียบเทียบกับใครเลยนะครับ 3,190 บาท ผมก็ถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีนะครับ เลือกใช้ที่จะเป็น Gold Edition เพื่อให้ได้พื้นที่ที่เยอะขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากถ่ายรูป เราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ใน Micro SD card ได้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็คุณภาพของตัวเครื่องโดยรวมถือว่าดีมากๆทีเดียวครับ สิ่งที่ผมคิดว่ายังแบบอยากจะให้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือช่องที่เป็น Type C ด้านล่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมว่าถ้าเราเลือกเป็น Type C ทั้งบ้านแล้วมันสะดวกกว่าที่เราจะไปหาตัวอื่นที่จะมาเสียบชาร์จเนาะอันที่ 2 ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มเงินอีกสักหน่อย คุณอาจจะได้ตัวที่เป็น ROM 64 ซึ่งตัวนั้นผมว่าน่าจะดีเลยนะครับ แต่ผมเองเนี่ยได้ตัวที่เป็น ROM 32 มาฮะก็รีวิวเท่าที่เรารีวิวแล้วกัน 64 ยังไม่ได้ลองนะครับ แต่คิดว่าถ้าเพิ่มเงินอีกประมาณหลักร้อย 400-500 เนี่ยไปเล่นตัวที่เป็นตัวVision 3 Plus เนี่ยผมว่าตัวนั้นเนี่ย ROM มันจะเยอะกว่าตัวนี้อาจจะ ได้อะไรที่แบบเต็มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้ง 2 ตัวก็ยังไม่เหมาะกับเกมที่มันหนักๆมากๆจริง คือเน้นเป็นมือถือใช้งาน ราคาเริ่มต้นโทรเข้าโทรออกเล่นโซเชียลบ้างดู YouTube ดูหนังฟังเพลงบ้าง แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือเขามีหูฟังสีแดงนะฮะสวยถูกใจผมมากๆมาให้ด้วยนะครับคราวนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายเท่าที่ผมไปดูเนี่ยเขาจะมีเพจของ itel นะครับ มีโปรโมชั่นต่างๆ มีหลายรุ่นเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นการขายออนไลน์นะครับ แล้วก็ตามร้านค้าต่างๆ ก็อาจจะลองไปถามดูว่าเขามีตัว itel vision3 ตัวนี้เข้ามาขายบ้างหรือยังนะครับ อย่างที่บอกผมบอกไปว่าถ้าเล่นตัวที่เป็นตัว ROM 64 ได้เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณนี้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างดีนะครับ ใช้งานทั่วไปได้แล้วก็ การใช้งานไหลลื่นนะครับ ถ่ายรูปถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยงามจับถนัดกระชับมือแบตเตอรี่อึดมากๆจริงครับ นี่คือข้อดีและข้อสังเกตทั้งหมดที่ผมได้ทำรีวิวมานะครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับสามารถสอบถามมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วงนี้อาจจะทำคลิปน้อยนิดนึงเพราะว่างานประจำผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็กลับมาทำคลิปในวันเสาร์อาทิตย์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้เรื่อยๆครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up IT ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ